สวัสดีครับ ผมช่างเบสครับ วันนี้มารีวิวมีดก่อนส่งลูกค้า เป็นมีดแคมป์ใบ 11 นิ้วครับ ด้ามเป็นรากไม้พยุง คอเป็นคอสแตนเลสครับผม เดี๋ยวมาทดสอบคมกันดูครับ คมหวานๆครับ เดี๋ยวมาดูคมกินไม้ คมยังอยู่ครับ เดี๋ยวมาเช็คคมกันอีกรอบ หวานเหมือนเดิมครับผม เล่มนี้ขายไปที่ 900 บาทรวมส่งครับ สนใจติดต่อสอบถามนะถามได้นะครับ ขอบคุณครับ